เอาสิบอกว่าอยู่ในบานนอกมันดีกว่าในเมืองด้ h. มันกับโเมีนนพะบางคนเพิ่นกับบริมากบานนอกบางคนก็มองว่าการอยู่บานนอกยากลาบากต้องการไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นบางคนก็จะมองว่าเออในเมืองโอสันจอนไปอยากโอ้รถหลาลาบากยืนคนละจุดมันก็เห็นคนละมุมมันก็แตกต่างกันไปยังเขามองอีสานเขาว่าเป็นภาคที่แบบว่าคนข้างตำคนข้างทุกข์ยากมันดีแล้สิ่งที่ผมได้สัมผัสได้อยูเนี่ยปวดพุ่มใจเลยที่ได้เป็นคนอีสานหรือได้เป็นคนบานนอกเนี่ยปวดพุ่มใจเลยครับได้ใส่ส ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงความพอดีความโบผูงแตง่งบอดัดจริตมันคือสมดุลของมนุษย์ที่มันสมควรที่จะเปลี่ยนครับแต่ชีวิตให้มันง่ายๆอย่าลืมมาต่อยเขาด,นนดิ่นล้นสาได้อยากหรูสาไดปฝ่ายทางเขาหนีความจริงบพผลก็คือไตมันเหมือนลวงละครแต่ละคนเสีได้รับบทบาทเป็นตัวอี้นั่นเท่านั้นแล้วก็ได้แต่ตัวกันตัวจะแของเอ้กูสูงกว่ามึงนะมึงต่ํากว่ากูนะเอ้กูระดับนั่นมึงระดับนี่ต่อให้คุณสีมีแบบได้ก็ตามแต่สุดถ่ายแล้ว่อกันเบิดมือนั่นคนนอกสีทว่าก